สวัสดีครับ ผมหมอเม่นครับ วันนี้เนี่ยแฟน YouTube ช่อง Doctor MEN Mongkol คงจะแปลกตากับทรงผมของผมและลุคของผม อยากรู้ไหมครับว่าผมมาทำอะไร ไม่อยากรู้ก็จะบอก ผมมามาถ่าย เอ็ม วี ครับ มิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของผม ที่ผมแต่งที่ในสถานการณ์ของโควิดระบาด มีเรื่อง lockdown คุณรู้ไหมครับว่าเรื่องราวบางเรื่องเนี่ย ผมเอามาเขียนเนี่ยมีเนื้อหายังไง นั่นพระเอกของผมกำลังเล่นมือถืออยู่ นะครับ คนหนุ่มที่กำลังสร้างฐานะ คนหนุ่มไฟแรงครับ แต่พอเจอโควิดเจอ lockdown เหมือนใครบางคนไหมเนี่ย นะครับเนี่ยที่กำลังมองมอนิเตอร์อยู่ครับนั่นนั่น รุ่นน้องที่โบสถ์เทียนสั่งของผมครับ ผู้กำกับคนเก่งจากค่ายกันตนา มีละครดังๆเยอะเลยครับ นะครับ ก็วันนี้เรามาถ่าย เอ็ม วี กัน แล้วก็ผมอาจจะต้องมีมานั่งร้องเส้นเสียงของผม ฝากติดตามด้วยนะครับ เพลงล็อกดาวน์ล็อกรัก ตั้งใจจริงๆครับ แต่งเพลงนี้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้สู้ๆครับในช่วงโควิดของเรา เดี๋ยวติดตามนะครับว่าผมจะทำอะไรต่อไปในวันนี้ เดี๋ยวคุยกัน สวัสดีครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มเข้าฉากแล้ว ฉากแรก ตอนนี้ใกล้ๆแปดโมงตื่นเต้นน่าดูเลยครับถ่าย เอ็ม วี เนี่ย
โควิด สิบเก้า เข้ามาโลกทั้งใบเหมือนชาหยุดเคลื่อนไหวพึ่งพาตั้ง lockdown กันก่อน ดังวันโลกาวินาศได้มาถึงโลกเปลี่ยนไปเกินใครจะคาดถึงรอวันคลาย lockdown ฉันจะกลับไปทำงาน ไม่อาจเตรียมเรือนหอให้เราได้อยู่ไม่มีรถคันหรูให้เธอได้ขับแค่มีเพียงคอนโดและรถคันเก่าให้เธอมองและยอมรับความรักของเรา ถูก lockdown ก่อนหน้าก็สุดดีอยู่ใช้ชีวิตหนุ่มหรูเหมือนที่เคยผ่านโควิดปลายปีสิบเก้าเริ่มต้นจากจีนก่อนออกระบาดเมืองไทยพอโควิดมาถึงเมษาสองศูนย์
มาถึงนาทีนี้ก็ต้องบอกเป็นนาทีสุดท้าย ของกิจกรรมพิเศษวันนี้ของผมหมอเม่นแล้วครับ ผมมาถ่าย เอ็ม วี ล็อกดาวน์ล็อกรัก บรรยากาศรอบๆ ทีมงานของผู้กำกับแชมป์อินทนนท์รัตนาการดูแลอย่างดี แล้วก็ผมได้ประสบการณ์ดีและสนุกมากเลยครับ ข้างตัวผมตัวนี้ครับ พระเอก เอ็ม วี ของผมครับ น้องแอลครับ
อ๋อสวัสดีครับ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 ผมเองครับ
เป็นไงบ้างครับแอลวันนี้ที่เราได้มีโอกาสมาแอลมาเล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี ของพี่เนี่ย
ใช่ดีครับดีดีแล้วที่จบแค่นี้ <laughs> ยังถ่ายต่อมันจะเป็นลมแดดตายนะฮะค่อนข้าง
ลองดูนะครับ acting ของเขาสุดยอด วันนี้เหนื่อยไหม
ใช่ครับ ไม่ค่อยจริงๆ ถือว่าโชคดีที่แอร์เยอะ
โอเค
อ่า เรียกว่ารับได้ครับผมแต่ว่าเช้าไปสักนิดนึงนะฮะยังยังโอเคยังโอเคอยู่นะครับผม
อ่า อ่าช่วยฝาก เอ็ม วี ของอเมนให้กับแฟนเพจของอเมนแล้วก็แฟน TikTok ของแอลหน่อยสิล็อกดาวน์ล็อกรักเนี่ย
ได้ครับผม อย่าลืมติดตามชมนะครับผมล็อกดาวน์ล็อกรักรับรองว่าฮาทุกฉากแน่นอนนะฮะเพลงอาจจะดูเครียดนะครับผมแต่เห็นหน้ากูก็รู้แหละว่ามันไม่เครียดอะเนาะจริงๆอะแค่เนี้ยอะเจอกันนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ
โอเค ก็ถือว่าปิดคลิปกันวันนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมทั้งหมดที่ได้ทำแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมอื่นๆที่ผมจะทำฝากติดตาม เอ็ม วี ล็อกดาวน์ล็อกรักด้วยครับขอบคุณครับ
รอดูแอลไปทำฟันด้วยนะครับผม
ยินดีครับ แล้วพบกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ